สวัสดีครับ นี่ก็จะมาสอนวิธีการใช้ชู นี่ หาโหลดได้จาก Play Store พิมพ์ว่า H นี่นะครับ นี่ นี่ เข้าไปเสร็จ ไปไหน เข้าไปเสร็จ เออ พิมพ์คำว่า พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครยังไม่มี ถ้าสำหรับใครยังไม่มี มันก็จะเป็นรูป S และมีสีสี เนี่ย อย่างนี้ ไว้ถ่ายทอดสด แบบมั้งนะ นี่ครับ แต่ถ้าใช้โปรแกรมนี้ต้องรูทเครื่องก่อนนะครับ ถ้าไม่รูทก็ใช้ไม่ได้ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเสร็จ ก็จะมีอันนี้ขึ้น รูปบวก ตรงนี้เห็นไหมครับ บวกแน่บวก บวก กดไปเลยครับ กดเข้าไปตรงที่บวก จากบวกมันก็จะเป็น X แล้วกด record อันกลาง อันกลางนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วกดตรงนี้ กด มันก็จะโหลดให้ แล้วก็จะมีเลขขึ้นให้แสดงว่าคุณกำลังอัดอยู่ พอจะจบคลิปก็กดตรงนี้ ทุย ไม่ใช่ไม่ใช่ กดตรง stop อ่ะ กดปุ๊บ จบ จบแล้วเห็นไหม ก็วิธีการเป็นแค่นี้ ก็ ถ้าใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ให้ ฝาก ฝากคนดูกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดจับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าอยากให้ลองเล่นอะไรก็ ก็ไอ้นี่เลย คอมเมนต์ไว้ ส่วนตอนนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ